ปุริมาริสังราชาตตระโทภาสาสติคันธพาังอาทิปติมหาราชายสติโสพุทธาบิตัสภาหวเจมานามหาปัญลายิฏิมันตูทุติิมันตวันนวันตูเยสติโนโมธมานาทั้งโส

อุตระนิติสังราชโกเอโรตัปปาสติยาคานังอาทิปติมหาราชายสติโสพุทธาวิตัสสะภาโอธัมมานามหพเปลายทิมันโตทิมันโตวันณวันโตเยสติโนโมธัมมานาทังโุ

อิปะเทจะคามีตรวนคหันเคหะวัทุมิเคเตอุมมาจายันตทวาจัลละฉัลละวิสมิยาขะคันทพนนาคาติทันตาสันทิเกยังมุนิวระวาจนังสาทุโมมิสุนันตุ ธรรมสวัสดิกาโลอย้ยำผะทันตาธรรมสวัสดิกาโลอย้ยำผะทันตาธรรมสวัสดิกาโลให้ยำผะทันตาโยมสุปกรังสมัยสมบุตอวย ພະຄະວະຕາອໍປປັສຄຕູວະກສັງຄໍ กวันตังสะทัมมังสะสังขังธรรมายันผาตวานตังดาธัมมังสาตังขังอิเมหิเสกาเรหิยะธาระหังอโรปิเตหิอภิปุจยามา

ीघ्रतं हिताय सुखाय अहं सम्माय सम्बुद्धो भगवान् ภะคะวันตังอภิวาเดยามิโพธังภะคะวันตังอภิวาเทยยิสหวกะตุภะคะวาตังนะโมสหวกะโลภะคะวานะโม <coughs> นนี้ไันดาญาโยมพุทธบริษันรยตั้งใจสมาทานทิ้งแปดนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโม จฉามิอ,องงามังเทลนัจจามิยังข,ขังสระนังข้ามิังมังสทลนัจจามิยมัมปิอุธังสระนัง ขจามิรูติยัม้ธรรมงสระังขจามิติยปีธรมังสระนังขจามิติยปิสังขังสระนังขจามิรูติยปีธมงระังขจามิติยปิูธสระนังขจามิปติยปีูธระ นามีติยมปิธรรมังเสระนังขจามีติยมปิธรมังเสระนังขจามีติยมปิสังฆงสระนังขจามะิยมปิสังังเสระนังขจามี

นาธานาวีระมณีสิกขาวัตังสมาธิยามินาทานาวีระมณีสิกขาปัตังสมาธิยามิพระมัจจิยาวีระมณีสิ ภาวังสมาธิยามิอะธัมมตริยาเวรมณีติกาปทังสะมาธิยามิสาวาฑาวีระมะณีสิกขาวัฑังสมาธิยามิโพธาวฑะเวรมณีติกาปทังสมาธิยามิกามิริยะมัจฉะปมาทธานา ระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิตุระมณีระยานพรจปมาตตานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิกาลระปุจนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิภิกาะระชนาเวระมณีสิกขาปะ ปัจจคีตวะทิตวิสุกขทัศนามาราคันทวิเลปนักทารณะมันดาณวิภูสนาทานาวีระมณีสิกขาวะทังสมะทียามิเล ยาสิยะนะมหาเสียนาวีระมณีสิกขาปัถังสมาธิยามิปุจญาเยะนะมหาเจยนาเวระมณีทิฆาปัทังสมาธิยามิมะนีอัตถสิกขาปัทนานิสีลลนัสุกติงยันติสีลลนะภูคะสัมปทา สีเลนันิปุติยัญติตาชะมาสีลังวิโสทะเย <c oughs> <c oughs> ตอนนี้ไปเขาญาโยนทั้งหมดตั้งใจสมาทานกรรมฐานอันนั้นไม่ยังพุทธะศัพท์ภูวะตูภูมปพาคณาการังกรโรมาสีนะโมตัสสะ จัตชามิีจัตชามิอระเดสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญอระเดสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญาพระพุทธเจ้าทั้งหลายาพระพุทธเจ้าทั้งหลายหอมอกกายหอมอกกายถวายชีวิตถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ พระพุทธเจ้าทั้งหลายพระพุทธ้าสนาพระงมีพระพุทธเจ้าทุกทพระองค์ไปเจอกับพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระธรรมและพระอริยสง์ทั้งหลายลูบายจานทั้งหลายลูกบ่าย เื็นกันมามีลวงพ่อปานวัดบานมงคูเป็นที่สุดเพราได้โปรดยกจิตของ้พเจ้ารโปรดยกจิตข้าเจ้าสรภาวะพะกรมฐานภาวะพระกรมานั้งสี่สิบทัน ปีติทั้งหรติทั้งห้าวิปันายานทั้งเกลิปันาญาณทั้งเก่ารรมฐานทั้งสี่สิบทัศขอกรรฐานทั้งปีติทั้งห้าพรปีติทั้งห้าแิปัชนายานทั้งเกลิปันาญาณทั้งเก่ามาบังเกิดปรายกฎลมาบรเกิดายในกายทวารในกายทวานในวจีทวารในวจีทวานมโน ในพโนทวารขังข้าพระพุทธเจ้าของขาพุทธเจ้าการบัตเดวนี้ถือน่าตาัดอิปอ้อได้โปดยกจิตของข้าพวเจ้าออได้โยกจิตอกาดขึ้สูภาวะเอเมตจิตขึ้สูบภาวะเอเมตจิตสาบายกุหนจิตสาบายกุณนิตรูภาวะการต่างๆรูภาวะการต่างๆตัตัณฑ์ผลผลอดี อนานาคตและปัจจุบันและปัจจุบันได้ทุกขณะจิตท ad ี่ปรารถนาจะรู้รู้เมื่อรู้แล้วเห็นภาพนั้นอเห็นภาพนั้นได้ชัดเจนแจ่มใสได้ชัดเจนแจ่มใสพยากรณ์ได้พากความเป็นจริงทุกรรมการเป็นงรใดที่จะพึงเืองเกิดแก่ข้าพเจ้าเดใดที่จะพึงเบงเกิดแก่ ขอให้ข้าพเจ้ารูา้เหตุนั้น,น,น,นได้โดยไม่ต้องกำหนดจิตได้โดยไม่ต้องกำหนดแม้แต่รายการใดแม้แต่รายนการใดนาการบัตรเดียวนี้เถิดอัอนี่ไปขอบรรดาท่นนานพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจฟังคำแนะนำสักสิบนาทีเสร็จ การที่ท่านทั้งหลายมาปฏิบัติพระกรรมฐานวันนี้การปฏิบัติแบบนี้ท่านเรียกว่ามาโนมยิทธิซึ่งแปลว่ามีทิศทางใจหรือว่าวันนี้เราจะใช้ใจของเราที่เรียกว่าอาทิสมานกาย <c oughs> ไปท่องเที่ยวในสวรรค์ในพมโลกในแดนวนิพานแดนนรกเปรตอสุรกายสัติ์เดรัจฉาน <c oughs> การปฏิบัติแบบนี้เป็นการพิสูจน์ความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอนที่พระพุทธเจ้าบอกว่าตายไม่โูนจริงไหมเวลานี้ก็มีคนหลายท่านไม่มากมากหนาขึ้นมาทุกทีบพรว่าตายแล้วมีสภาพไม่เกิดมีสภาพศูนสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีอันนี้เป็นเรื่องของท่าน เราจะไปสนใจอย่าไปคิดว่าท่านดีแล้วอ,อย่าไปคิดว่าท่านเลวให้มีความรู้สึกว่านั่นเป็นความความคิดเห็นของบุคคลแต่ละคนที่ยังค้นไม่พบแต่ว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะค้นตามความเป็นจริงใ้การปฏิบัติวันนี้นอกจากจะไปเที่ยวสวรรค์จะไปเที่ยวพรหมโลกจะไปเที่ยนิพพานแดนรกเปรดสุรกายแล้ว เรายังสามารถระลึกชาติได้แล้วเกิดมาแล้วกี่ชาติสามารถจะรู้แต่ด้ชาติเรามีความสุขก็มีความทุกข์เราเคยเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมมาแล้วเท่าไรเคยพลาดพลั้งลงอบายภูมิมีนรกเป็นต้นมาแล้วเท่าไรเคยเป็นเคยเกิดเป็นสัตว์เล้ยชาเป็นคนมาแล้วกี่ชาติเราสามารถจะรู้ได้ นอกจากนั้นการปฏิบัติแบบนี้ถ้าเป็นนักศิลป์นิติศิษย์นักศึกษานักเรียนจะช่วยความจําดีมีความฉลาดในการเรียนการพลาดพละในการสอบหาได้ยากเกี่สอบไม่ตกสําหรับบรรดาท่านผู้ธวริษัทที่ประกอบอาชีพอยากจะทราบว่าอาชีพข้างหน้าทําอะไรถึงจะดีไม่พลาดพรั้งก็สามารถทราบได้ <c oughs> สามารถรู้ได้ด้วยตีต่างสี่ยานอ,นา,าาน,าอนาคตต่างสี่ยานขึ้นยานในอนาคตว่าข้างหน้าจะทาอะไรดีหรือไม่ดีอันนี้ความจริงความรู้นี้สมเด็จพระจินทร์รีไม่ได้ให้ไว้เฉพาะสวรรค์พมโลกอย่างเดียว <c oughs> ให้ไว้ช่วยประกอบอาชีพในปัจจุบันด้วยจะได้มีความสุขวิธีปฏิบัติที่บรรดาแต่พุทธบริษัทจะทำทำแบบไม่ต้องยาก วิธีนี้ไม่ต้องทําแบบยากทําแบบง่ายๆรักษากําลังใจไว้เป็นปกติไม่ต้องใช้อารมณ์ให้เครียดให้อารมณ์ใจสบายๆธรรมดาธร,รดาใช้คาภาวนาวัานณะมภะาทะวิธีปฏิบัติทำอย่างนี้เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกว่าภะทะ อีกครั้งหนึ่งเมื่อเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนะึกว่าพระธะการให้ใจเขาบัรดาแต่พุทธบริษัทให้ปล่อยไปตามปกติอย่าทำอารมณ์ให้เครียดทำใจสบายไม่ต้องใช้สมาธิสูงถ้าใชก้กำลังสมาธิหนักเกินไปเราไม่สามารถจะสร้างทิพยานห้เกิดได้ แล้วก็ไม่สามารถจะท่องเที่ยวไปสวรรค์ไปพรมโลกปนิพพานได้ฟังครูผู้สอนเริ่มต้นใหม่นะให้ใจเข้านึกวนนะมะให้ใจออกนึว่พระธาแต่ว่าการภาวนาไม่ใช่เวลานี้ฟังกันก่อนพอเดี๋ยวจะห,หยุดให้ภาวนาจริงๆ10สิบนาทีแล้วจะมีคนเข้าไปสอนไม่ต้องเกรงว่าจะทำไม่ได้ให้เชื่อมั่นในใจเขาตนเอง แต่ดับแรกก่อนที่ครูจะเข้าไปสอนระหว่างนี้ข้าวันดาเป็นพุทธบริษัทตัดสินใจตามนี้ตัดสินใจตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายเมื่อความตายนี่เป็นของธรรรดาเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องตายแน่เมื่อความตายจะมีอยู่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูเราจะไม่ยอมไปอบายภูมิ อย่างเลวที่สุดไปสวรรค์ลและเดินทางต่อไปพุทธโลกถ้าปานิพันธ์ถ้ากำลังใจแน่วแน่ขอไปนิพานชาตินี้มีหวังไปได้แน่ถ้ากำลังใจแน่วแน่แล้วทำยังไงแล้วก็ตัดสินใจว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แน่นอนใช้ปัญญาพิจารณาความดีของท่าน สำหรับครวาดจะทรงสินห้าบริสุทธิ์ผลของไม่ยอมละเมิดสินห้าแม้แต่ชีวิตได้คิดไว้เสมอว่าตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมือนั้นในวันนี้ก็เหมือนกันตั้งใจว่าเราจะไปถึงนิพพานให้ได้หลังจากนั้นเราคิดค่อยๆควรไปหลังจากนั้นถ้าหากดินสัญญาณดังคลิกขึ้น อย่าเพิ่งดมตาดื่มตา,มตาเพราะไม่ไม่ใช่เวลาเลิกเป็นเวลาที่จะมีครูเข้าไปสอนจะมีพระหรือคราาวา่าก็ตามเข้าไปนั่งข้างหน้าท่านขอทุกท่านโปรดทราบว่าผู้นั้นจะเข้าไปสอนถ้ามีคนไปนั่งข้างหน้าตอนนั้นให้หยุดภาวนาเสียเลยภาวนาไม่ต้องภาวนาหยุดเลยแล้วลมให้ใจก็เป็นกันไม่ต้องสนใจ ฟังคําแนะน,นํเขาพูดแนะนําเขาจะแนะนําในการตัดกิเลสเขาแนะนําว่ายัางไงตัดสินใจไปตามนั่นทันทีที่ว่าว่าไรว่าตามกันถ้าทําใจอย่างนี้ทุกท่านได้แน่ถ้าเขาถามว่าเวลานี้ท่านมีความรู้สึกว่ามีท่านผู้ใดมาอยู่ข้า้าบ้างเขาถามเรื่องความรู้สึกคือทิพย์คุยานจะเกิดตอนนี้ ตอนที่เขาแนะนําในการตัดกิเลยนั่นแหละจิตจะสะอาดขึ้นจิตสะอาดดีม,มากที่ปุญญาแจ่มใสมีความรู้สึก,กเห็นชัดเจนจิตสะอาดน้อยมีความรู้สึก,กเห็นภาพมัวจิตไม่ถี่ตายเห็นนใจใจเห็นจิตสะอาดน้อยมนิษย์มีความรู้สึกตรงแต่ไม่เห็นภาพฉะนั้นขอบันดาแต่พุทธริษัทตัดสินใจตามครูผู้สอนไปเลยสภาพของจิตจะได้แจ่มใส มีความสะอาดทิพยาณจะชัดเจนเห็นชัดมากให้ตัดสินใจตามนี้ถ้าครูเขาถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีท่านผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างถ้าความรู้สึกมีขึ้นว่ามีแต่ไม่เห็นภาพให้เชื่อมัน่นว่าความรู้สึกถูกต้องตอบทันทีว่ามีอย่ายัง้งอย่ากลัวผิดแล้วก็ถามว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้ถือความรู้สึกของท่านเองเป็นสําคัญคนข้างๆเขาว่าผู้หญิงผู้ชายช่างเขามไม่เหมือนพวกเราก็ช่างล้าตอบตามความรู้สึกของเราก็าอาจจะเห็นกันคนละคนหลืเห็นคนเดียวกันได้าทานภาพเห็นต่างกันก็ได้แก่ถามว่าท่านบนนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกถ้าเราไม่เห็นภาพมีความรู้สึกครูยืนยันให้บอกกับครูว,ว่าเวลานี้ยังไม่เห็นภาพครูจะแนะนําในการตัดกิเลสอีกครั้งหนึ่ง เราวนี้ให้มั่นใจตัดสินใจแน่นอนว่าเราจะตัดกิเลสตามนี้แน่จะตัดตามนั้นจริงทำใใ้เจิตสะอาดท่านท่านมั่นใจในการตัดและตัดสินใจตรงตามครูแนะนําภาพที่ไม่เคยปรากฏจะมีขึ้นกับใจแต่ตอนนี้เขาจะพาท่านไปพระจุลามมนีเจดีสถานนมัสการพระพุทธเจ้าพระอระหันต์พรมเ,วเวทวดาเทวดา เกื่ขี้ยวแกวของพระเจ้าพราะเมารีของเจ้าจะมีที่นั่นจะพบกับความสวยสดงดงามบนสวรรค์ชั้นดาวเดืองสเทวโลกหลังจากนั้นเขาจะท่านเขาจะแนะนําให้ปานิพานจะพบปานิพานว่ามีสภาพไม่สูญเราสามารถจะไปสดบุญของเราได้ว่าวิมานของเรามีที่ไหนถ้าทําบุญไว้มากวิมานมีสวรรค์เราเกิดเป็นสวรรค์แน่ถ้าวิมานของเรามีที่พรหมเราก็เกิดเป็นพรหมแน่ถ้าตาย ถ้ามีวิมานเฉพาะที่นิพพานจุดเดียวนั่น,สนแสดงว่าตายเมื่รัยปณิพพานเหมือนนั้นท้าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านท่านที่คอยครูผู้สอนจะแนะนําให้ท่องเทียบปณิภพต่างๆก็ดีในด้านยานแปก็ดีอใอยรวบรวมกําลังใจตัดสินใจคิดว่าขึ้นชื่อว่ามนุสโลกเทวโลกกูมโลกเราไม่ต้องการถ้าชีวิตวา,า,ายปรานเมรัยเราขอไปในปณิพพาน,านจุดเดียวล้าจิตไปตั้งไว้ที่ พระนิพพาน,านรอครูพูดสอนขณะที่จิตไปตั้งนิพพานคิดว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระชิตแต่ใมคือพระเจ้าอยู่ข้างหน้าของเราเรานมัสก,การท่านด้วยความเคารพเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าครูเข้าไปแนะนำจิตใจจะปลอดใสจะมีการคล่องตัวมากอัดบรรดาสวาวกขององค์สมเด็จพระผูมีพระภาคปัญญาบอกหมดเวลาแนะนําหมดมานี้แล้ว ตอนนี้ไปขอสาวพก็องค์สมเด็จพระปฏิบแก้วทุกคนให้ใจเข้านิกวนะมะให้ใจออกนิวัฒน์ทัปล่อยใจสบายยบายใหญ่เยดเขาทุกคนเริ่มปฏิบัติได้